ข้าวผัดวันวาน คิดถึงโรงเรียนกันแล้วสิ คลิปนี้ ผมนิยามว่า ข้าวผัดวันวาน มันวันวานยังไง เพื่อนๆเคยกินข้าว ของโรงเรียนไหม ข้าวผัดโรงเรียนอ่ะมื้อเที่ยงอ่ะ เนี่ยเขาผัดกันแบบเนี้ย ข้าว ผัดกับกระเทียม มีวิญญาณหมู แล้วก็ซีอิ๊วหนักๆ ผัก ก็คือ ใบกะเพราโอ้ วันนี้ ผมลองทำดู กินไปน้ำตาจะไหล คือถึงบรรยากาศ ตอนที่ เรียนหนังสือ เพื่อนๆวัยในวัยของมัธยม ผมว่าเคยผ่านเมนูนี้แน่ๆ แน่ๆ ส่วนตัวผมนะ ตอนนั้นมันรู้สึกว่า จะจานละ7 บาท 7 บาทย้อนไปก็ หลายสิบปี พอได้มาแล้วปุ๊บ เราจะต้องเดินไปนะ ไปที่โซนก๋วยเตี๋ยว ไปที่โซนก๋วยเตี๋ยว ไปทำอะไร ไปเอาพริก ไปเอาพริกจากเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว มาโรย เพราะว่าข้าวผัดเนี่ย เขาทำเพื่อเด็กจริงๆอ่ะคือบางคนนะเด็กบางคนสมัยมัธยมเนี่ย คือเขากินเผ็ดได้แล้วไง ฮะกินเผ็ดได้แล้ว แต่ <coughs> ต้องทำรวมไง ทำรวมระหว่างม.1 ถึงม.6 คือหม้อเดียวเนี่ย เพราะนั้นรสชาติต้องจืดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผ็ดไป เด็ก เด็กน้อยก็จะไม่ได้กินกินไม่ได้ ก็ เด็กโตอย่างเราก็ ต้องไปหาพริก มาโรยเพิ่มความเผ็ด บอกได้เลยว่า มันเป็นการเพิ่มรสชาติลดลิ้นได้แบบ สุดยอด และหมูเนี่ย ไม่ต้องไปหา คือวันไหนดวงดีก็จะเจออ่ะ คือดวงดีนะ ก็จะเจอ แต่ถ้าวันไหน ดวงไม่ดีโดนคุณครูบ่นมาเนี่ย ผม ให้นิยามเลยว่า คุณจะไม่เจอ เพราะว่าดวงคุณไม่ดี ที่ใช้ช้อนสั้น ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าใช้ช้อนยาวนะ คือ พูดกันตรงๆแล้ว ไม่ถนัด เป็นเด็กอะ แล้วส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เลย ในร้านข้าวเนี่ยจะเป็นช้อนส้อม แต่ช้อนส้อม ผมก็ต้องเดินไปที่โซนก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม เพื่อจะเอาช้อนสั้น เนาะ แล้วก็ เพื่อนๆนะ ผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ย คือ ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่มันกี่บาท แต่ที่ผมชอบ ข้าวผัดโรงเรียนเนี่ย เพราะว่า มันอิ่ม มันอยู่ท้อง นะครับ มันอยู่ท้อง สำหรับเด็กอะที่ต้อง พักเที่ยง กินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปเล่นกีฬาต่อไปทำกิจกรรม ไอตัว ข้าวผัดโรงเรียนเนี่ย คือมันให้พลังงาน ว่าหลายครั้งไหมครับ ที่ เราไปไม่ทัน นะ เราไปไม่ทัน งั้นต้องมากินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าไอ้ข้าวผัดเนี่ยมันจะหมดก่อนใครเขาเลย ไอ้เจ๊แกเนี่ย จะทำมาจะจำนวนจำกัดหรือยังไงไม่รู้ก็คือหมดแล้วคือหมด ก็ วันไหนที่โดนก๋วยเตี๋ยวเข้าไปก็สำหรับคนที่ใช้พลังงานอย่างเราก็ ไม่ไหว กว่าจะเลิกเรียนแกว่งไปหมดเลย แล้ว คนอ้วนด้วย ความทรงจำ เกี่ยวกับ โรงเรียนอ่ะ มันมีเยอะ มันมีมากมายหลายแบบหลายอย่าง นี่ก็คือหนึ่งในความทรงจำ ข้าวผัดโรงเรียน ข้าวธรรมดา ผัดกับกระเทียมวิญญาณหมู ปรุงรส ใส่ให้มันเข้มๆซีอิ๊วดำ ผัด ผักก็คือใบกะเพราเยอะๆนี่แหละครับ ข้าวผัดวันวาน คิดถึงโรงเรียนกันแล้วสิ